สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็มื้องามยามดีเนาะ
ข้างบ้านก็คนงานมันมีบ่เรา
เฒ่าดอนสิผูกแขนให้
ยังนะ
โอ้ยเขาทันได้มาแล้วแต่เช้าเลย
เช้าก็จุนี่เรื่องเกี่ยวข้าว
ตื่นแต่เช้านั่น
ไม่เลย
พ่อเฒ่าดอนพ่อเฒ่าไลก็เข้ามาแล้ว
ฮะ บอกไป
เกี่ยวแล้วก็แมวกับทำไมเนาะ
เกี่ยวกับแมวเนี่ย
มันบอก
เดียวอะ
หาเขาไปก็พวกนี้
ตื่นแต่เช้าหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะพาเอาคือกัน
เออ
บอกมันบอกวงยังมาเขาเกี่ยวเขามากเนาะ
เอามาจะเข้าหันแล้วมาใส่นี่
หายแล้วหายแล้ว
ที่ทางเนี่ย
เต็ม
ยังตู้อยู่แท้นะ
นี่เขาติดใส่
ติ๊บเต็มหมดแล้ว
สวยเขา
สวยเข้า
ข้าวเหนียว
มาอยู่นาเลย
แต่ต้องไม่เกี่ยวสิไปเนาะทางมึงอย่างเงี้ย
อันนี้ยังบ่ได้อาบน้ำถึงแมวนี่ทางเท้าค่ะ เมื่อเอาน้ำเสยิดไป
มันก็จะปลุกหลานมันอยู่แล้ว
<laughs> บ่แพ้แว่อยู่ติ บรรยากาศพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นแกงเนาะแกงใส่มะพร้าว
มีเสีย
อยากได้บัตรบ่ไปเอาไป
เดี๋ยวสิได้ลูกแล้วเบิ่งละ
เท่าไรกับผมเข้ามา
เอ้ยเฮ้ยบักกันนี่
มันคิดฮอดเนาะมาโดน บรรยากาศยามเช้า เวลาประมาณจักโมงแล้วบักสาย บักสาย จักโมงเลย
ป่าแล้วยังมีแนวแหละนะใส่ได้เงินมายักแหละ ไปโรงเรียนละ
โรงเรียนเข้ามือแรกแล้วมื้อนี้หลังจากวันครูมาเนาะ
ไปเยี่ยมเขากา
ข้าวกำหรือว่าข้าวไรเบอรี่ แม่นพอช่วยแล้วมานาง ข้าวไรเบอรี่จ้ะนะ
เอาตัววิ่งไปเลยค่ะ
ไก่ขวัญบ่เนี่ย
เออ
<laughs> ใหญ่สุด
ไก่บาโซถึงมีตัวน้อยเอาตัวใหญ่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 
ตำเครื่อง หัวไก่เนาะ สิเมนูลาบเมนูก้อย หนึ่งข้าวไรเบอรี่ ที่ชีวิตบ้านๆเฮา คนก็สิ บ่หลายปานใดแต่เพิ่นเจียมหลาย เพราะว่ามันคนเกี่ยวข้าวนะ
ใส่หลายๆว่ะ เว้นหุ่งมันพาหลงคณะได้ว่ะ อืม
ได้หลายได้หลาย
ใครนะเข้ามาเข้ามา เข้ามาไหนพี่
โอ้เฒ่าแก่
เฒ่าแก่
โอ้ยไปนั่งเป็นหมู่เพิ่น
ไม่เคยให้มาเบิ่งชื่อหลายคนหลายอยู่บ่ แล้วมาสมัคร
คนยังบ่มี
ได้บ่แม่เปิด
ยังบ่แล้ว
ได้บ่เปิดทำนี่ เอาไปใช้เลยเฒ่าแก่ฮะ
นะเคยมาเบิ่ง
โอ้ย
หลายแล้วบ่
เฒ่าแก่ มาแล้วแม่ ไปใช้เลยนี่
ในโฮม
ในโฮมเข้ามาในพี่
ไม่เคยมาเบิ่งก่อน
เออคนยังบ่หลาย
จะนำมา
หมอไข่ยังดีๆนะ
ขนโซมเด้ปลูกป่าเขาเนาะ
<laughs>
ออกหันมาขนขึ้นหันอีก
เห็นยังนี่ สะพอน
ข้าวกล้ำ
ข้าวกำข้าว ใส่น้ำตาลนะ
อันนั้นละคนบ้าน
ข้าวไรเบอรี่
ข้าวดำ
ข้าวดำ
เสพได้กินได้
แพงคนกินได้แทบแล้วคนยังกินไม่ได้
กินบ่ได้ได้นี่ก็ได้ตายแล้ว
ให้พี่น้องกิน มาเถอะพี่น้องเด้อ
ยังบ่เห็น
สวยพอแล้วหนาวนะ แน่พ่อใหญ่ให้เห็ด ขลนผู้เห็ด ให้ไม่เท่าดอนบ่เห็ด ให้ผู้เฒ่าไรโชว์ดูโชว์สีมือดู
ไปเด้เฮ็ดชุบลาบท้องเลยชุบลาบ
ก็เจ้าเกี่ยวเข่า
แก่นี่จะใครสิแก่เนาะ
ยักตับเบื่อได้ เอามีสิเกะ ยก ต้องรุ่นค่ะ
ซีมเนาะขั้นตอนการซีม
พอดีพอดี
พอดีเลย ขลนมันถั่ว
น้ำอุ่นนะฮะ น้ำอุ่นก็กระติกหันติ๊กน้ำห้อนนะบางหันค่ะ น้ำมันบางหัน กวนน้อยไปซ้ำกลัวมากพี่แล้ว หลายผู้ป่า
เออบ่ผู้ จะใช่น้ำหลาย ซุปลาบของซุปแล้ว
ทางนี้ก็สิแกงเนาะ แกงไก่งวง สองโต
ตักกับข้าวให้คนงาน
พังเบิ่งแหล้ว คนยังบ่มามันหนาว ทำงานดองเว้ย
ตูไปพวกสองตู้เฮ้ยมันใหญ่
ในรอบ คันนี้ก็สิไปล้างอัดซีดใหม่เลยฝนเสาตกแล้วพี่น้อง
มันคักจ้ะ
ทางนี้เป็นการปั่นเข่าเนาะ เซฟเนาะเซ
แปดคนพุ่น
ฟไผ่เสียสมัว
โอ้ยหลงพงเข้าไปหลายได้
ว่าแปดก็เอาแปดเลยนะ
เอาเบิดหัน
ถูกต้องให้มันแล้ว
แล้วบอกว่า
อ่ะก็เอาหมดเลยดิ เออ
เรียนได้จะพ่อแม่เอาบ่เลย
เออ
โอเค
คนน้อยหมวกก็บ่ใช่นี่ฮะลมแท้ลมว่าหาชื่อมาใช้เด้อหมวกเด้อ หาชื่อหมวกมาใช้
ซื้อกระจอบใหญ่มาให้บ่ทำ ใส่ไว้หมวกมันน้อย
นี่แหละ
อ๋อตัวเติมประเดกสั่งแล้ว
เออ เรียกก่อน
มาประคองมาลงมาวันไหน นี่มึงดูกลางค่ะ
เซฟมาแล้วซิม
เซฟซีเซฟจางอยู่แล้วเซฟ
เซฟสองคนเนาะ
เอาหมูยังยังเด้อ
เอากระบูหูอย่างเลย กินบ่ได้เลย
แก่ครบเนาะ
กินแต่ปลาคอแข็งออกนอกกินหมูแล้วได้ตอน
มันหมูยังยังเลยได้รสชาตินี่
ตัวนี้ ยังค้างอยู่ดิ
พี่ว่า มันเจ็บหัวอยู่ ลีกโควิด ลีกเลขโควิด โทรนำหน้าหกสาย
บรรยากาศข้างในเนาะ
รับเลย
ตำรวจเลยเที่ยว
<laughs> แก่เพิ่นลมกันพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา
เพราะอันนี้นะ ลุงซ่องวางแผนแล้ว บ่ได้จับตะโขบดอก เราว่าสิไปปลุกตูบนึงแล้วเฮ็ดห้องน้ำให้ แล้วสิเอาโซ่ฆาตกรรมนั้นมาใส่อยู่ในห้องหนองท่านหนองสา
อยู่ไหม
<laughs> ไผ นี่ เสื้อแดงนี่ โอ้ ตาย
โซ่ผูกแขนไว้
คือนักขึ้นนักขึ้นเลยสิเป็นห้องนั้น
ความมีความผิดหยัง ต้นเดียวก็บ่มีหยังสักอย่าง
มีเรา
เดียว
มีเหล้าเหรอ
แต่
เดี๋ยวนิสัย
แม่น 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 แม่น
เดี๋ยวนิสัย บัดบ่ดีก็มี
พี่น้อง เขาบ่ได้จับแต่คนมาเด้อ คนลาวเขาก็ไปบำบัดมัน
คนนั้นจะอันว่าฆ่า 38 คนนั้นมันเป็นเหตุหยังจะบัด
เออ มันยาบ้า
มันยาบ้าบ่
ยาบ้า ตำรวจ
ยาบ้า เจ้าตำรวจ
มันก็เป็นตำรวจอีก
ตำรวจได้
ก็ได้ยาที่เกาะ
ยังบ่ได้ขึ้นศาลครับ
ก็ได้ยาที่เกาะ มีบ่ยา
เอาเกมที่ห้องขึ้นศาลมันมีความผิดความหลายๆ อย่าง
เด้ คนจังหวัดอัน
แล้วมันยิงคนก่อนตาย ยิงตัวเองตายก่อน
เออ มันก็ตายไปหมด
ตาย
มันเอาไปใช้เนาะ
คือตายแล้วมายิงลูกกับเมียแล้วก็ยิงมันเอง เอาไปด้วยเนาะ
จะได้นอนเด็ก
ยิงให้แล้วแล้วก็มาเสีย
ในลามได้เป็น แต่มาที่ได้กระโดดกระเดียซื้อมันให้เก่งมาที่ไหนเป็น
ให้ผมว่าพูดได้เลย เอาบ้านตายดิ
บ้านนี้บ้านตูมเด้อค่ะ บ่ได้ให้พี่ตี บ่ได้ให้ใหญ่ ให้ไข่ให้ตึงเด้อ
แม่ขอบคุณนะ
เอาว่ะ มันสั่นนะ
แวะ แวะ แวะอยู่ ลูกก็ว่าให้แล้วแม่เอ้ย ให้ลูกนอนเลย
มันเว้าแล้ว
มาเอาสารมาให้
เอาบอกว่าเอาสาร
เลยไม่ช่วยหนามาจากตลาดทุกอย่าง
แล้วก็การให้ล่าม ขอโทษ ขอโทษเลยไม่ได้
เขาบอกว่าบ่เข้าใจ
แล้วตั้งให้คุย
มาเนี่ย มื้อเดียวผ่านไป มันร่วมกัน